มันง่ายเกินไป บุตรชายคนที่สองแห่งตระกูลบาเยชิต โจเซฟ บาเยชิต มันง่ายเกินไป นายน้อย ผมเพิ่งกลับมาถึงขอรับ หืม มาแล้วงั้นเหรอ เยเกอร์ เหมือนจะมีอะไรกวนใจอยู่นะครับ คิดเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า นายน้อย เพราะมันง่ายเกินไป การกวาดล้างสัตว์ประหลาดเป็นไปได้อย่างราบรื่น จำนวนคนตายก็มีไม่กี่คน แถมทั้งหมดยังเป็นทหารรับจ้าง ผู้ที่ละทิ้งหน้าที่ไม่ถูกนับว่าเป็นผู้สูญหายที่เกี่ยวข้องกันงั้นเหรอ ผลลัพธ์ออกมามันไม่มีอะไรผิดพลาดเลย ทุกคนคงสงสัยความสามารถของฉันในการสั่งการแน่ ท่านพ่อกับพวกลูกน้อง แล้วก็ และแน่นอน รูทิเกอร์ พี่ชายต่างแม่ของฉัน ถ้าเป็นแบบนี้คงต้องพังแน่ ถ้าฉันไม่ได้ขึ้นเป็นเคานต์คนต่อไป ชัดเจนเลยว่ารูทิเกอร์จะทำอะไร ตระกูลบาเยชิตที่เชิดชูกองทัพจะได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เพราะว่าท่านพ่อของฉันและเหล่าพี่น้องได้ห้ำหั่นกันเพื่อให้ได้ครองตำแหน่งนั้นมาครอง ฉันมีนักดาบไม่เพียงพอ แล้วก็ แล้วก็ไม่นับนายนะ เยเกอร์ นายน้อย นอกจากนี้กระผมยังมีเรื่องอื่นที่จะแจ้งให้ท่านทราบอีกครับ หืม บอกมาได้เลย มีทหารน่าสงสัยอยู่นายหนึ่ง เป็นสปายที่พี่ชายของฉันส่งมางั้นเหรอ ไม่ใช่ เพราะแบบนั้นหรอกครับ ที่ทำให้ดูน่าสงสัย เมื่อท่านเจอเขาเดี๋ยวท่านจะเข้าใจเอง สยองชะมัด เด็กที่เพิ่งเริ่มแกว่งดาบอาจจะเป็นคนทำก็ได้ ช่วยดิวตรงนี้ด้วยครับ หืม นี่ก็สุดๆเหมือนกัน ไม่เห็นจะต่างกันเลย ตัวนี้ดีขึ้นหน่อย นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ร่องรอยเหมือนเหมือนกัน แต่ที่มันแตกต่าง เยเกอร์ อย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี่เกิดขึ้นจากคนคนเดียว ทั้งหมดนี่เลยงั้นเหรอ ใช่แล้วครับนายน้อย พวกนั้นเป็นพวกที่มาถึงเมื่อวาน และพวกก่อนหน้าที่ท่านเห็นถูกทำขึ้นเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้ว อ๋อฮะ เป็นไปไม่ได้ เพียงแค่เดือนเดียวนี่นะ ใครกัน อ้า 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 ยึดรูปแบบเอาไว้ พวกมันจะได้หนีไม่ได้ ในที่สุด มันก็จะได้จบสักที เอาละ มาจัดการที่เหลือกันเถอะ อ๋อหืมอะไรเหรอ อ๋อ อ๋อ อี โอ้ ตัวอะไรวะน่ะ อ้า บ้าไปแล้ว มันโผล่มาจากไหนนะ มันบุกทะลวงกลุ่มที่ห้าไปแล้ว ถอย กำลังทำอะไรกัน รีบกลับเข้าไปสู้เร็วเข้า ทำแบบนี้คิดว่าจะชดใช้กันได้เหรอ ไม่เห็นจะมารู้ ไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลยว่ามีฮอบกอบลินด้วย แบบนี้ควรไปจ้างทหารรับจ้างที่แพงๆมาแทนดีกว่านะ หรือไม่ก็ออกไปสู้เองเลยไป โถ่ไอ้พวกเวรนี่ หืม อืม เฮ้ย หืม เอ๋ใครนะ ริมมัน นั่นมันริมมัน นั่นแหละความหวังของพวกเรา ริมมัน อืม เดี๋ยวฉันจัดการเอง จ้ะ อิ โดนแค่ถากๆหลบ หืม อิช โถย พลาดอีกจนได้ เจ้าโง่ ต่อให้ข้าบอกให้เจ้าก็ทำไม่ได้หรอก จริงไหม เฮ้ย คนเราจะจะถูกบอกว่าเป็นอัจฉริยะถ้าสามารถทำตามได้โดยที่มีเพียงแค่คนบอก หนทางยังอีกยาวไกลนัก หืม หืม ครั้งนี้ฉันจะ หมอ ฟันมันให้โดน ฟันโดนแน่นอน อืม ริมมัน ริมมันแห่งความหวังงั้นเหรอ เยเกอร์ ไปตรวจสอบคนคนนั้นเดี๋ยวนี้เลย รับทราบครับนายน้อย นี่มันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย รอยฟันที่สเปะสปะแบบนี้ พอมาคิดดูถึงเรื่องที่เขาสามารถเดินตามวิถีแห่งดาบได้ภายในหนึ่งเดือน เขาจะต้องเป็นอัจฉริยะ